ไลฟ์สดหรือว่า stream ทั้งสองช่องทางเลยนะคะเออซึ่งถ้าใครอยากเห็นหน้าสดนะคะ ตามไปดูได้ใน YouTube
อืม
<laughs> เพราะ YouTube แม่งไม่มีฟิลเตอร์ไม่มีอะไรเลยนะคะเออ
ใช่ของจริง
อันนี้คือของจริงของแท้นะคะ เฮ้ย อะไรกันวะ มันตีกันไง โอเคทุกคนใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือว่าใครเข้ามาแล้วอยากจะคุยอะไร อยากจะพูดคุยอะไรยังไงก็สามารถคุยได้ วันนี้นะคะน้องมิวเขาก็ชวนพีไปนะคะ ก็ เมื่อเมื่อกี้เนาะพีถ่ายคลิปไปให้ดูแล้วแหละ เพราะว่าน้องมิวเขาโทรมาชวน ไม่ใช่โทรมาชวนสิเขาไลน์มาชวนว่าอ่า อะไรนะ จะชวนพี่ไปร้านนะคะ วันนี้อารมณ์ไหนก็ไม่รู้บอกว่า เออพี่ไป ไปนั่งกินร้านชิลๆกันไหมเออถามน้องว่าไปร้านแบบไหนแกรู้ป่ะมันตอบกลับมาว่าอะไรตอบว่าร้านชิลๆแบบไฮไฮเราก็เลยแบบชิลๆแบบไฮไฮเป็นยังไงวะวันนี้ฉันก็เลยแต่งหน้าแบบนิดนึงเนาะเพราะว่า เผื่อแบบต้องไปร้านแบบดูดีสักนิดนึงนะคะจริงๆใส่ชุดไปข้างในแล้วแหละแต่ว่าเอาเสื้อมาคลุมไว้เพราะเดี๋ยวมันจะโป๊ก่อนเนาะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พีหน่อยนะคะหรือไม่ก็กดคอมเมนต์เข้ามาหน่อยเพราะว่าตอนนี้คือพี่แบบไม่เห็นคอมเมนต์อะไรเลยนะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยนะคะใครยังไม่กลับบ้านก็มาคุยกันก่อนได้นะจ๊ะ เออเดี๋ยวเติมคิวก่อนเติมคิวนิดนึงแป๊บนึง นี่ นะคะเติมคิวแหละโอเค ได้ละ เดี๋ยววันนี้นะคะพีชจะไปร้านสักร้านหนึ่งอะแหละแต่ยังไม่รู้เลยว่าร้านอะไรนะคะก็เดี๋ยวจะไปถ่ายที่ร้านให้ดูกันอีกทีนะว่าคือร้านอะไรช่วงนี้นะคะโปรโมชั่นรถละกันเอาคุยเรื่องรถ
อะไร อะไรนะ
แป๊บหนึ่งนะคะขอตัวแป๊บหนึ่ง
อะไร
เรียบร้อย พูดไปอย่างละ โอเคอีฟเห็นคอมเมนต์แล้วเรียบร้อยละ พูดไปอีกอย่างหนึ่งมันแบบมาอีกอย่างหนึ่งละ
ทำไมอะ
เปล่าช่างมันเถอะเออไม่รู้เรื่องกันเลยพวกนี้ น่ารักครับขอบคุณค่ะสวยน่ารักครับเจค่ะค่ะเดี๋ยวท่านสวยจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งคู่อุ้ยฉันดีใจมากเลยอ่ะเพราะว่าฉันอ่ะเพิ่งจะแบบว่าสมัคร YouTube ใช่ปะแล้วฉันก็เพิ่งแบบเห็นมันมีฟีเจอร์ก็คืออ่าอะไรนะมี stream ในใน YouTube อ่ะแล้วคือฉันไลฟ์สดแล้วมันเอ้ยแล้วฉัน stream สดแล้วมันมีคนมาดูเว้ยเออมีคนมาดูแล้วก็มีคนมาแบบมาทักทายขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่
เขากดกระดิ่งติดตาม
นภกิจนะคะ สวัสดีค่ะ สวยแล้วปะต้องแต่งครับโอ้ยถ้าไม่แต่งก็คือดูไม่ได้เลยนะเอาจริงผู้หญิงกับเครื่องสำอางเป็นเรื่องปกตินะคะถ้าไม่แต่งคือดูไม่ได้เลยให้พี่แต่งหน่อยนะพี่เป็นคนเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้ลงทุนกับเครื่องสำอางมากหรอกแกเพราะว่าเครื่องสำอางฉันส่วนส่วนใหญ่ถูกอยู่แล้วเดี๋ยวให้ดูก็ได้เนี่ย เดี๋ยวเธอจะไม่เชื่อ อย่างแรกเลยแป้งบาบาร่าในเซเว่นตลับไม่ถึงร้อยแกนี่เห็นไหมนี่คือสิ่งที่ฉันใช้เพราะฉะนั้นให้ฉันใช้เธอ บ้านนี้เอาไว้เก็บของด้วยป่ะJEve ใช่บ้านนี้เอาไว้เก็บของแล้วก็ให้น้องอยู่หลักๆก็คือให้น้องอยู่แล้วก็เก็บของอะไรค่ะพี่จริงๆมันก็ไม่ได้มีแบบ คือ พูดไปแล้วเขาจะมาดูป่ะวะ
อืมพูดอะไร
พูดไปแล้วเจ้านายเขาจะมาดูป่ะวะ พูดซะหน่อยก็ได้อะแต่คิดว่าเขาคงไม่ดูเราทุกคลิปหรอกอะ
ดู
ดูป่ะ
ดู
ดูป่ะ ทุกคนอยากฟังไหมอะถามก่อนทุกคนอยากฟังไหมทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook อะอยากฟังไหมมันมีอีกปัญหาหนึ่งที่พีฟจะต้องซื้อบ้านเนี้ยอยากฟังไหมมีคนอยากฟังไหมเดี๋ยวพีฟจะเล่าให้ฟัง คือแม่งก็อยากพูดเหมือนกันอะอืมหรือว่าอีกใจนึงไม่อยากพูดอืมหรือยังไงดีวะ กลัวเจ้านายมาดูไงเราก็ไม่อยากจะพูดแบบให้มันแบบ ปากไม่แดงแรงไม่มีใช่ไหมครับค่ะตามนั้นเลยค่ะ ถ้าปากไม่แดงก็คือไม่มีแรง เอออะ แฟนเหรอนั่งข้างเอ้ยเอาพี่เบสมา
ไหนวะไม่เห็นได้ไง
เออเอาเขากันเยินเห็นคงเห็นแขน
เอาเหรอ
แฟนฉันมีสองคนนะแกเอาซิโก้โผล่หัวมา
ซิโก้มาซิโก้มา
แฟนฉันมีสองคนเนี่ยเอาเอามาคนละข้างเลยเอา นี่จ้า
ไหน อ่ะ
เจ๊มันรวย <laughs> ผู้ชายบาร์โฮสนะสองคนนี้คือ
ใช่ใช่
คือ host นะคะคือ host อันนี้น้องยี่สิบอันนี้หมาแตะหมาแก่นะคะหมาเฒ่า
สามสามสิบสาม
หมาเฒ่านะคะหมาเฒ่าก็สามสิบสามคนนี้ยี่สิบกรุบกรุบนะคะเออทักทายจ้าลองปล่อยธรรมชาติสิ ปล่อยธรรมชาติอีหยังวะพี่เขาให้ปล่อยแหละหมายถึงว่าไม่ทาปากแดงหรอติดตามน้องอีฟมาเข้าสามปีแล้วครับอุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้อีฟตั้งใจทำ YouTube มากๆเลยนะคะเพราะว่าเอ่ออยากฉีกแนวไปนอกจากรถบ้างนะคะเพราะว่าเริ่มแก่แล้ว <laughs> เรากวนพี่ๆทุกคนนะคะเอ่อฝากติดตามอีฟด้วยนะคะที่ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะจริงๆแล้วอ่ะเอ่ออะไรอ่ะ เราเลิกกันฮ่าฮ่าเธอเธอก็มาช็อต feel ฉันคือจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะรู้สึกว่า Facebook เราอ่ะค่อนข้างจะแบบว่ามันขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้วแฟนเพจเราก็น่ารักน่ารักก็มีมาติดตามเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะเราก็อยากไปดังในช่องทางอื่นบ้างแล้วก็อยากเติบโตไปในทิศทางอื่นบ้างนอกจากการขายรถเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบ เราก็เลยแบบอะไรอ่ะเราก็เลยแบบพยายามทำอย่างอื่นหลายๆอย่างนะคะเออ เริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือ ให้ดูไลฟ์สไตล์เราก่อนเลยเหมือนอย่างเครื่องสำอางเงี้ยทุกคนจะคาดหวังว่าโอ๊ยพี่จะต้องใช้ของแพงแน่เลยไม่ฉันจะใช้แค่อันนี้ของเซเว่นแล้วก็นี่อันนี้คือไม่มีสปอนเซอร์นะบอกก่อนเวลาเอาอะไรมารีวิวให้คนจะชอบบอกว่ามีสปอนเซอร์แน่ๆเลยไม่แกฉันไม่ได้แบบดังขนาดนั้นอ่ะ Baby Bright นะคะแท่งนี้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนะคะใครที่มีแฟนแล้วรู้สึกว่าแฟนชอบแต่งหน้าแบบแพงๆนะคะแนะนำแฟนไป อะไรนะเซเว่นได้นะคะ เพราะว่าเซเว่นก็มีของถูกและก็ดีอยู่ ถ้าถามว่ามันจะดีมากไหม ถ้าเทียบกับของแพง อันเนี้ยพีปอะเป็นผู้หญิงบอกได้เลยนะ มันไม่ได้ดีเท่ากับของแพงนะ บางอย่าง เนี่ยอย่างอันเนี้ย อย่างอันนี้ก็ได้ เจ้าของแบรนด์เขาจะฟ้องกูไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ได้เนี่ย ที่เขียนตาเนี่ย อ่ะ ให้ดูแค่นี้นะ อย่าไปซื้อตามนะ อันนี้คือ หกสิบเก้า บาท พี่ก็เห็นแก่ของถูกเหมือนกัน แต่พอมันเอามาใช้จริงแล้วมัน มัน มันไม่ค่อย work อะ เออ ใช้ของที่มีราคาขึ้นไปอีกสักนิดนึง ก็จะดีหน่อยนะคะ น่ารักอะน้องอีฟขอบคุณค่ะ ถ้าแอนลีมาไลฟ์สดให้พี่ดูบ้างนะ แอนลีมา ใครวะ
ไม่รู้
ใครวะ
เจ้าของแบรนด์เหรอ
<laughs> พี่เป็นคนจังหวัดอะไร กรุงเทพค่ะ อย่าลืม น้องอีฟรีวิว แอนลีนเหรอ อยากเห็นน้องอีฟรีวิวแอนลีน
อ๋อแอนแอนลีน
แอนมัม
แอนลีนแบบคนท้องเหรอ
ที่ คนท้อง
เออแอนมัม
แก ให้ฉันหาผัวก่อน <laughs> แก ให้ฉันหาผัวก่อน คือให้ฉันแบบรีวิวแบบคนท้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหมคะคุณพี่ขา
ไอ้มิวเลยตอนนี้รีวิวได้
อย่าลืมรถมิซูหมายถึงรถ อ๋อ แอดลีด แอดลีดแอดลีด
อ๋อ
พี่พิมพ์ว่าแอนลี แอนลี อีฟก็เลยแบบแอนลีนเหรอวะ ขอโทษคุณพี่ แอดลีด ได้ ลูกค้าจองไป สี่เดือนแล้วของอีฟนะคะ ยังไม่มานะคะ เดี๋ยวมาอีฟไอ้นี่ให้เลย ขอโทษเมื่อกี้ อีฟงงอยู่ว่า เออ ให้ไปรีวิวแอนลีนเหรอ งงตกใจ ขอโทษค่ะ ขอให้โชคดีตลอดปี หกเจ็ด นะครับ ขอบพระคุณนะคะ น่ารักมากๆเลยอ่ะ โอ้ย มาให้พรกันด้วย ก็เหมือนกันนะคะ ก็ขอให้คุณพี่และ เอฟ ซี พี่อีฟทุกคนนะคะ ในปี หกเจ็ด ขอให้ เอ่อ ผ่านพ้นไปได้ทุกเหตุการณ์แล้วกันเนอะ จะบอกว่าให้เจอแต่ความสุขมันคงเป็นไปไม่ได้ ชีวิตมันเป็นเรื่องปกติอะแก มันต้องมีแบบยุ่งเหยิง มันมีสุข มันมีทุกข์ มันเป็นปกติมากแก สวยน่ารักครับผม ขอบคุณค่ะ สวยอย่างแรงขอบคุณค่ะ คนใต้แน่เลยอะ ฉันรู้เลยอะว่าเป็นคนใต้ สวัสดีคนดูทั้ง สิบเจ็ด ท่านใน YouTube ด้วยนะคะ ถึงจะเป็นแบบก้าวเล็กๆ แต่ว่ามันเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากของเรานะคะ ต่อไปอาจจะได้เจอกันแบบ มาทำอะไรแปลกๆใน YouTube เออ อยากให้พี่อีฟทำคอนเทนต์ไหนที่คิดว่าคนใน YouTube จะดูอ่ะ เออ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยสิ ไอ้เรื่องรถเนี่ย เรื่องทางเพจ Facebook อ่ะ พี่อีฟก็ยังถ่ายกับรถให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ เพียงแต่ว่าปีนี้แผนของพี่อีฟเลยก็คือว่าอาจจะต้องไป อ่า อะไรนะ ไลฟ์สดหรือว่าทำรีวิวรถรุ่นอื่นเพิ่มเติมขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็น YouTube พี่อยากทำแนวอื่นนอกจากรถนะคะ ไม่อยากทำเกี่ยวกับรถแล้วเนาะ เพราะว่ารู้สึกอยู่กับรถมานาน จะทิ้งเลยก็คงไม่ได้ แต่มันแบบ มันอาจจะเป็นด้วยความรู้สึกที่มันสุดแล้วด้วยอ่ะ แก
ไม่ใช่ไม่ใช่เรียกว่าขยายให้มันกว้างขึ้นอีก
แกเข้าใจฉันปะ ขยายเออเรียกว่าขยายดีกว่า
รถก็ขยาย ก็แบบทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ใช่ เอารถฉันไหมแก อะไรใช่ไหม ฉันถามจริงๆ ถ้าฉันสมมติว่าฉันรีวิวรถตัวเองแล้วพวกเธอจะดราม่าไหมอ่ะฉันถามก่อน ถ้าฉันรีวิวรถตัวเองแล้วพวกเธอจะดราม่าไหมว่าอ่ะเป็นเซลล์มิตซูทำไมไม่ใช้มิตซูอ่ะฉันถามก่อนเพราะฉันไม่ได้ใช้มิตซูฉันบอกก่อนว่าฉันไม่ได้ใช้มิตซูแต่ว่าฉันมีเหตุผลนะที่ฉันที่ไม่ได้ใช้มิตซูเพราะว่า รถใน segment ที่ JEve จะใช้เนี่ยรถมิตซูไม่มีมิตซูไม่ได้ทำนะคะ ต้องบอกงี้ว่ามิตซูไม่มีแล้วก็มิตซูไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นพี่ต้องถามก่อนว่าถ้าพี่จะรีวิวรถตัวเอง เพื่อเปิดแบบเปิดหัวเลย เพื่อทุกคนจะได้รู้ว่า JEve จะไม่ใช่ JEve มิตซูต่อไปแล้ว จะเป็นแค่ JEve โนหนึ่งหรือไม่ก็เป็นแค่ JEve นะคะ แค่นั้นทุกคนทุกคนโอเคไหมที่จะดู พี่ JEve รีวิวรถรุ่นอื่น แต่ว่าอาจจะเปิดหัวด้วยรถของตัวเองที่ไม่ใช่รถมิตซูอ่ะจะดราม่ากันไหมถามก่อน พี่เบลว่าดราม่าไหม
ถาม เอฟ ซี ดูดิ
เออมันก็ต้องมีคนอย่างนั้นอยู่แล้ว คนมันร้อยพ่อพันแม่เนาะ
ถามเขาดูก่อนก็ได้ว่าเออเป็นเซลล์ขายยี่ห้อไหนจำเป็นต้องขับรถยี่ห้อนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะเป็นเซลล์รถยี่ห้อเอ้ยเป็นเซลล์ขายรถยี่ห้อไหนจำเป็นจะต้องขับรถยี่ห้อนั้นไหมเออพี่สุเทพบอกว่ารีวิว บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับอ่า ได้อยู่นะพี่สุเทพเขาเป็นแฟนตัวยงอีฟอยู่แล้วไง <laughs> คืออีฟไปขวาเขาก็ยินดีไปซ้ายอีฟก็ยินดีเขาไม่ค่อยดราม่าอยู่แล้วพี่สุเทพคือไม่เคยดราม่าเป็นลูกค้าที่น่ารักตลอดกาลนะเออตัวจริงก็น่ารักนะน่ารักกันทั้งบ้านเลยนะเราก็จำได้เลยนะวันที่ปล่อยรถพี่สุเทพอะคือวันที่ฝนตกแล้วก็แบบ ใจอะก็อยากให้ลูกค้าได้รูปหรือได้คลิปได้อะไรที่มันสวยๆนึกออกปะแต่ฝนมันก็ตกไงเออแล้วตรงนั้นก็คือแบบมันมันไม่มีแบบหลังคาหรืออะไรคุ้มไหมแบบว่าเออที่แบบจะถ่ายได้ดีๆอ่ะแต่เราก็สู้กันอยู่นะสวัสดีครับ JEve สวัสดีค่ะสวัสดียามเย็นครับคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดี YouTube ด้วยนะคะ YouTube ตอนนี้ไปสิบแปดคนแล้วอุ๊ยดีใจ <laughs> เมื่อไหร่ YouTube จะถึงร้อยคน <laughs> เพราะตอนนี้นี่ Facebook ไปสองร้อยกว่าคนแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีคนดูทุกท่านอ่ะสรุปแล้วถ้าเป็นเซลล์ขายรถ แต่ว่ารถส่วนตัวไม่ใช่รถที่ขายทุกคนโอเคไหมอ่ะถามก่อนทุกคนโอเคไหม นะคะเพราะว่าทั้งสองคันพี่ JEve นะคะพี่ JEve ไม่ได้ ไม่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 ได้ขายทั้งสองยี่ห้อนะโอเคนะไม่เกี่ยวนะว่าไหมอ่ะพี่คนนี้ตอบแล้วว่าโอเคเอออ่ะ เอฟ ซี ทุกคนบอกโอเคใช่ใช่โอเคครับอ่ะโอเคนะ ได้ ได้ สวัสดีค่ะคนน่ารักขอบคุณค่ะพี่ เจ ซี นะคะ เจ ซี แจ็คสวัสดีค่ะอ่ะทุกคนนั้นสัญญาว่าคลิปต่อไป จะ ไม่จำเป็นหรอกคนขายรถไม่จำเป็นต้องใช้รถที่ขายใช่ใช่ใช่พี่ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่า อะไรอ่ะเพราะว่ารถที่พี่ตอนเลือกซื้ออ่ะเออมันก็มีเหตุหลายๆอย่างอะเนาะที่ทำให้เราซื้อมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราจะต้องใช้แบรนด์นั้นแบรนด์เดียวหรอกแก อ่ะโอเคนั้นฉันสัญญาว่าเดี๋ยวฉันจะทำ YouTube นะคะฝากไปติดตามด้วยนะคะช่องของพี่อีฟนะคะซิโก้
ครับผม
ประกาศช่องให้พี่หน่อยดิปักหมุดให้หน่อยนะคะเดี๋ยวพี่จะทำคลิปลงไปให้ดูนะคะแต่ต้องบอกก่อนนะว่ารถฉันค่อนข้างรก
เออ
รถผู้หญิงต้องทำใจสักนิดนึงนะคะยิ่งเป็นคนที่แบบว่าวุ่นวายกับชีวิตด้วยนะวันวันหนึ่ง
ประกาศช่อง YouTube เหรอ
ใช่
อ๋อ
JEve นะคะ
J ตัวใหญ่ มีตัวใหญ่ด้วย
ช่องพี่อีฟนะคะตัว J
มี V ตัวหนึ่ง
ตัว E V E นะคะ JEve นะคะพี่อีฟสร้างช่องขึ้นมาใหม่นะคะฝากไปติดตามด้วยนะคะทุกคนค่ะ
อุ้ย ลืมเปลี่ยนครับ
ทำไมอีกอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่ารักมากเลยครับขอบคุณค่ะ YouTube JEve อ่ะ
แต่มันจะ เออเดี๋ยว ปักให้เดี๋ยวปักให้
พี่เบสปักให้หน่อยโอเคค่ะ
นั่นแหละปักในนั้นแหละ
หิวอ่ะ
อย่าเพิ่งออกมา
วันนี้เมาอีกไหมครับน่าจะเมา
เมาค่ะ
เมาค่ะเพราะว่าน้องมิวชวนไปอยู่นะคะไม่รู้ร้านอะไรของเขา
ไหนชุด มีชุดไหม
ไม่ไป
มีชุดเตรียมชุดไว้ยัง
มีมีอยู่อยู่ข้างในอยู่ข้างในมีคนอยากเห็นชุดไหม
ขอดูชุดหน่อย อยากเห็นอยากเห็น
จริงปะ
อยากเห็นจริงๆ
จริงปะมีแต่คนอยากเห็นชุดฉันจริงเหรอเอานี่มาปิดหอยก่อน
จริง
<laughs> เดี๋ยวมันจะดังไปมากกว่านี้เดี๋ยวไม่ใช่พรุ่งนี้ก็คือมาแบบว่าล้าน follower ไม่ได้นะแก
ขยับออกด้านข้างก่อนก็ได้
เหงา อ่ะ
เอายัง
ขยับออกด้านข้างก่อนก็ได้
ตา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  <laughs> น้องมิวบอกว่าจะพาไปร้านแบบไฮไฮไฮตี้เหล่าหรือเปล่ามาพัทยาเปล่าไม่ได้ไปเดี๋ยววันที่ยี่สิบสองก็ไปอีกเธอเดี๋ยวเร็วๆนี้จะไปอยู่นะเธอเดี๋ยวฉันจะใส่เดี๋ยวฉันเอาชุดให้ใส่เดี๋ยวฉันเอาชุดให้ดูอ้าเป็นไงชุดฉันสวยไหมนี่น้องเขา request มาว่าพี่วันนี้ขอสวยๆขอแบบไฮๆสักนิดนึงฉันก็เลยเออพี่มีอยู่ชุดเดียวตอนเนี้ยที่อยู่ในรถนะคะพี่ไม่ได้เตรียมน้องไม่ได้บอกพี่ก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้เอาชุดนี้ไปก่อนละกันอ่ะเดี๋ยวยืนให้ดูอ่ะสวยไหมเห็นไหมเห็นไหมมีแหวกขาด้วยนะเธอเห็นไหมโอ้เขามา outing บริษัทดีค่ะบริษัทฉันไม่เคยมี outing เลยแกเชื่อปะถ้าฉันเป็นเจ้าของบริษัทนะเว้ยฉันจะพาพนักงานไป outing จริงๆ outing ที่เป็น outing นะไม่ใช่ outing แบบเหมือนอารมณ์แบบไปแบบค่ายลูกเสืออะไรอย่างนี้นะหรือว่าค่ายลี้ภัยอพยพอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะไป outing แบบ outing จริงๆแบบไปสนุกสนานเฮฮาส่วนใหญ่แล้วว่าบริษัทเวลาพาไปเที่ยวชอบแบบทำเหมือนแบบไปค่ายกักกันอะ <laughs> ค่ายกักกันโรคต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นห้ามไปตรงนู่นตรงนี้เหล้าเบียร์ห้ามกินอะไรอย่างเงี้ยเอออะไร
ที่ไรไม่เผ็ดปะ
ใช่ก็บอกแล้วบอกอีกไม่รู้จะบอกไงละอืม
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ
ขึ้นขึ้นได้
อ๋อ จริงเหรอ
ไอจีโพสแต่
น่ารักมากนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สามรอบแล้วพี่ออกมา
พาไปดูรถน้องอีฟสักแป๊บได้ไหมครับ
เพราะพี่บอกเนี่ย
อุ้ยจะดีเหรอคะคุณพี่ <laughs> เดี๋ยวทำเป็นคลิปให้เลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวทำเป็นคลิปให้เลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยววันที่พี่อีฟเอ่อจะทำเกี่ยวกับรถอะเดี๋ยวพี่จะเอาป้ายแดงมาใส่รถก่อนเนาะ แบบทุกคนจะได้แบบว่าไม่รู้ว่าอันไหนคือรถฉัน <laughs> อ่ะสวยจริงๆ ขอบคุณค่ะ น่ารักตลอดไปทางอื่นไม่ได้เลยเราอุ้ยคุณประยงขอบคุณค่ะทำอะไรอยู่ครับ ก็นั่งคุยกับแฟนเพจค่ะ สวัสดีคนดูทั้งสองร้อยท่านและสิบสามท่านด้วยนะคะ
เมื่อกี้เปลี่ยนชุดคนดูพุ่งกระฉูดเลยเมื่อกี้
กลับมาเป็นชุดอยู่บ้านก่อน อันนี้ก็จะเป็นเสื้อ number seven นะของเรา โอ้แจ๋วเลย มีเจ้าของหรือยังครับน่ะแสดงว่าเพิ่งมาติดตาม แสดงว่าเพิ่งมาติดตามแน่ๆเลยนะคะ
น้องพลอยน้องพลอย น้องพลอยพลอย
ถ้าคนที่ติดตามมาตั้งนานแล้วจะรู้เลยว่ามีหรือไม่มี เออ ปากแดงแป๊ด <laughs> เออเออเออมาคนที่เขาติดตามพิบในเฟซส่วนตัว น่าจะติดตามอยู่ในเพจด้วย พิบจะบอกงี้ เอ่อ พิบเคยลงรูปรูปหนึ่งไปนะคะ พิบเคยลงรูปรูปหนึ่งไป ขอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งสิเด็กๆ เครื่องไหนก็ได้ ขอสักเครื่อง ทำอะไรวะพี่เวส อ๋อ อืม ตายซะ ตายเถอะ
อ๋อผมไม่ตายหรอกครับแต่จะมีคนตาย
<laughs> มีคนตายก่อนนะ เธอมันจะมีอันนี้ที่ฉันลงไป
เงินมันลอยไปมันลอยไปกับสายลม
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันเพิ่มแสงก่อน แล้วมีคนถามฉันเยอะมากว่ามันคืออะไร และ <laughs> ภาพภาพเสียงฉัน มันคืออะไรและมันเอาไว้ทำอะไรก็คือภาพนี้เนาะ โฆษณาลูกชายสักแป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้ลูกชายพี่อีฟนะคะ ชื่อคูโดนะคะ คุณน้องคูโดนะคะ ทุกคนค่ะ นี่วันนั้นเห็นไหม ที่ปากพี่อีฟเห็นไหม เห็นไหมทุกคน ที่ปากพี่อีฟเห็นไหม ในรูปนี้ เห็นปากพี่อีฟไหม มันจะมีแบบแปะอันนี้ แล้วมีคนถามเข้ามาเยอะมากว่ามันคืออะไรนะคะ มันเอาไว้ทำอะไร แล้วก็ถามด้วยว่าซื้อซื้อได้ที่ไหน พี่บอกก่อนว่าในไอเออันเนี้ยที่ทุกคนเห็นน่ะ มันคือที่ปิดปากเวลาเรานอนกรนทุกคน อันนี้คือที่ปิดปากเวลาเรานอนกรนนะคะ มันก็จะแบบอย่างเงี้ย มันก็จะดึงไว้อย่างเงี้ย ใช้แบบเวลาตอนนอน ใครที่เป็นผู้ชายนอนกรนหรือว่าใครที่แบบว่า เอ่อ อะไรอะ โดนแฟนบ่นว่าน่ารำคาญเวลานอนกรนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแฟนใครที่เป็นผู้หญิงแล้วนอนกรนนะคะ พี่ก็เป็นคนนอนกรนคนหนึ่งเหมือนกัน ก็ใช้อันเนี้ยปิดนะคะ ซื้อได้ใน Shopee Shopee หรือ Lazada หรือร้านขายยานะคะ ร้านขายยาบางร้านมีขายนะคะ มันเป็นที่แผ่นแปะ ไม่แพงอะ ประมาณไม่ถึงร้อยหรอก อืม แปะไว้ กล่องหนึ่งใช้ได้ประมาณเดือนสองเดือน แปะไว้นะคะ ทุกวันนะคะ ทุกคน เอ่อเวลาเรานอนเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องหายใจทางจมูกถ้าสมมติว่าเราไปหายหายใจทางปากใช่ไหมมันจะไม่สดชื่นแล้วก็การหายใจทางปากเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยที่ฉันเป็นอย่างเงี้ยหน้ามันจะอูมอย่างเงี้ย มันจะไม่แบบแต่ถ้าแกแบบหายใจทางจมูกหน้ามันจะอยู่อย่างนี้เลยหน้ามันจะเรียวนะคะรูปหน้ามันจะเปลี่ยนนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นใครนอนกรนก็คือไปนั่นได้เลยผมนอนหายใจครับแต่อยากนอนแบบไม่อยากหายใจอยู่ดีก็ไม่อยากหายใจว่ะได้จัดให้ได้เหมือนกันค่ะคุณแปลก
นี่จะเข้าแล้ว
คุณแปลกกวนตีนขนาดนี้ค่ะไม่ต้องห่วงค่ะคุณเดี๋ยวต่อไปคุณได้นอนแบบไม่หายใจแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงนะคุณแปลกค่ะน่ารักขอบคุณค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะแนะนำรถอีซูซุหน่อยครับทักษิณชินวัตรกำลังดูกูอยู่เว้ย <laughs> ทักษิณชินวัตรว่ะเฮ้ยพี่เบสดูดิ
อะไรไม่รู้
ทักษิณชินวัตรกำลังดูอยู่
เป็นไร จริงเหรอ
นี่ไง
อ๋อ
ทักษิณชินวัตร
ทักษิณบอกให้โอนเงินมาเติมทูก่อนสามร้อยเพื่อเป็นค่าเดินทางกลับประเทศ
<laughs> เออทักษิณสบายดีไหมอยู่ชั้นสิบสี่สบายดีไหมข้างบนข้างล่างนี่วุ่นวายมากเลยทักษิณ <laughs> น้องแปลกหัวเราะนะคะน้องแปลกนี่ก็เป็นน้องที่เคยน่ารักน้องแปลกเป็นน้องที่เคยน่ารัก
เคยได้หมายความว่า
ก็คือตอนนี้เขาไปเวแบบเวอีกเอออีกเวนึงแล้วคุยกันไม่ได้แล้วเออเดินเดินสวนกันนี่คือแบบเขาจะอย่างนี้ใส่เลยนะ
ไม่รอ เออ
คอแทบเคล็ดเออไปเวหล่อซะแล้วทักเขาเขาก็ไม่คุยกับเราซะแล้วเออไม่ใช่นะคะพี่ล้อเล่นนะ <laughs> น้องก็ยังเป็นน้องที่น่ารักอยู่อ่ะใครอยากคุยอะไรกับพี่อยากถามหรืออยากคอมเมนต์อะไรรีบถามรีบไปนี่เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะต้องออกไปเจอกับน้องมิวที่ร้านแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ
ร้านอยู่ไหนบอกได้เลย
เอาเหรอ
พารวย
บอกเลยบอกเลย
อ่าเร็วๆนะคะ
นี่ทำอะไร
อืมมันก็อืมตอนนี้คืออยู่กับแฟนเหรอครับไม่ได้อยู่กับแฟนค่ะอยู่กับทีมงานค่ะทุกคนค่ะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่บอกไปก่อนแล้วกันเนอะแล้วเดี๋ยวพีจะไปถ่ายให้ดูแล้วกันว่าวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฝากช่อง YouTube ของ JEve ไปด้วยนะคะ JEve นะคะทุกคนอย่าลืมนะ JEve เท่านั้นนะทุกคนค่ะพี่พัชรากรเพิ่งมาหรอหนูจะไปแล้วค่ะคุณพี่ขาเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย
คนมันจะของ
ดูดิ ไลฟ์เองต้องมากดคลิปเองทีมงานมันแบบไม่ได้เลยแต่ละคน
ข้างเทิง
อะไร
ข้างเทิง
ฮะ
กดข้างเทิง
อะไร
กดข้างเทิง
กดเองค่ะพูดไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องด้วยค่ะเออ
กด กดข้างเทิง กดข้างเทิงเมีย